สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้าน บีท ไบค์ ช็อป ร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่น ร้าน บีท ไบค์ ช็อป ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสองซอยสิบเก้าติดกับโลตัสคลองสอง วันนี้ผมจะพามาชม Ducati Scrambler นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Full Throttle แปดร้อย เครื่อง แปดร้อย ABS ปี สองพันสิบห้า สีน้ำเงิน สวยคันนี้ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น รถสภาพสวย รถสภาพนางฟ้า เดี๋ยวไปชมกันว่าเลขไมล์วิ่งมากี่โลแล้วไปดูกัน วิ่งมา เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีการกอไมล์รับประกันคืนเงินเต็มจำนวน เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันต่อเลยว่าสภาพเป็นอย่างไรมาบ้างสำหรับ Scrambler แปดร้อย คันนี้ ไปชมกัน วงล้อก็เป็นล้อแม็กเดิมนะครับ สีเดิมจากโรงงาน ดอกยางหน้าเต็มครับ จานหน้า สวยนะครับ ไม่มีรอย ใหม่ๆ ปั๊มหน้า Brembo ตรงรุ่นนะครับ สภาพแฟริ่งสวยกิฟนะครับ ไม่มีรอยแตก โคมไฟไม่มีร้าวไม่มีแตกนะครับ ไฟเลี้ยวข้างเดิม กระจกเดิมนะครับ สภาพตัวถังใหม่กิฟไม่มีรอยบุบส่วนเครื่องไม่มีแกะไม่มีซ่อมนะครับ เครื่องเดิมจากโรงงาน ทางร้านจะไม่รับเครื่องที่แกะมาแล้วหรือซ่อมมาแล้วนะครับ เครื่องเดิมๆเบาะเดิมนะครับ สีน้ำตาล ตัว Full Throttle ตัวนี้ก็จะเป็นท่อ Termi มาแล้วนะครับ ตรงรุ่นจากโรงงานนะครับ นี่แล้วก็จะมีกระเป๋าคู่ซ้ายขวานะครับ ตรงรุ่น โครงไม่มีบุบไม่มีทำสีนะครับเดิมๆรถไม่มีชนเละ สภาพสวิงอาร์มสวยนะครับ ไม่มีทำสีมา ปั๊มหลังเดิม จานเบรกหลังสวยครับ ไม่มีรอย ล้อแม็กหลังก็เป็นล้อแม็กเดิมสีเดิมนะครับ ดอกยางหลังเต็มครับ สภาพ Ducati Scrambler คันนี้ ตัว Full Throttle สภาพสวยมากเลยนะครับ โช้คหลังเดิมนะครับ โซ่สเตอร์สะอาดสวยครับ สภาพรถสวยกิฟทั้งคันเลยนะครับ รถสวยมาก ของแต่งก็จะมีบางอย่างนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน ของแต่งก็จะมีชิวหน้า แล้วก็กันล้มข้างนะครับ ไฟสปอตไลท์คู่นะครับ ซ้ายขวา แต่ง แล้วก็เจ้าของเก่าก็จะเพิ่มที่พันกันความร้อนท่อมาด้วยนะครับ อย่างสวย รถสภาพสวยมากๆ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันจะเป็นอย่างไรบ้าง เสียงเครื่องเงียบนะครับ ปกติ ฟังใกล้ๆไม่มีเสียงอะไรดัง เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันโอ้ดังแบบแน่นๆเลยนะครับแปดร้อย ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ แต่ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำระบบไฟติดทุกจุดสำหรับ Ducati Scrambler ตัว Full Throttle เครื่อง แปดร้อย ABS ปี สองพันสิบห้า สีน้ำเงินสุดเท่คันนี้ ร้านบีไปช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ ราคาซื้อสด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจากไฟแนนซ์ สองแสนเก้าพัน บาท ดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ร้านบีไปช็อปโปรรถสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน รถจากหน้าป้าย หนึ่งหมื่น บาท ถึง หกหมื่น บาท ทุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ หนึ่ง เดือนเต็ม รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ บีทไบค์ ช็อป ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ